เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกนะครับของรอบที่ผ่านมานะครับ ก็เข้า 603 นะครับ เป็นตารางเลขกำลังวันนะครับของรอบวันที่ 1 ที่ผ่านมานะครับ ต่อไปนะครับของรอบวันที่ 16 นะครับ ตรงกับวันเสาร์ครับ 8 7 5 2 4 1 และ 6 นะครับ ก็จะได้ 851 572 และ 741 มานะครับ เป็นแนวทางเลขกำลังวันนะครับสำหรับ 16 มีนาคม 67 ครับ ใบต่อไปนะครับ ใบนี้ให้ 590 918 936 52 20 และ 43 นะครับ ใบต่อไปเป็นแมวส้มนะครับของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เข้า 953 ส่วนของวันที่ 1 มีนาคมหาใบเก่าไม่เจอขออภัยด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าจะเข้าหรือเปล่า รอบนี้ 16 มีนาคมมาแล้วนะครับสำหรับแอดแมวส้มนะครับให้ 742 792 42 และ 92 มาครับ ใบต่อไปครับเป็นเลขประมูลนะครับของรอบวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาก็เข้า 79 มานะครับ รอบนี้สำหรับ 16 มีนาคมมาแล้วนะครับ มีชุด 2 ตัวและก็ 3 ตัวนำมาฝากนะครับ 05 61 06 41 นะครับสำหรับเลขประมูลคำนวณสูตรใหม่นะครับ 16 มีนาคม 67 ใบแรกนะครับ ใบที่ 2 นะครับเป็นชุด 3 ตัวนะครับให้ 061 และ 407 มานะครับสำหรับแนวทาง 16 มีนาคมกับเลขประมูลกองฉลากนะครับ ส่วนใบนี้น่าจะเป็นใบเก่าของรอบวันที่ 1 ที่ผ่านมานะครับ ที่เข้า 79 นะครับสำหรับของอาจารย์แซมธนพัฒน์นะครับ ไปดูรอบของวันที่ 16 กันนะครับ ไปต่อไปครับเป็นแนวทางของอาจารย์แซมนะครับ อาจารย์แซมรอบนี้มีโค้งสุดท้ายมาฝากด้วยนะครับ 16 มีนาคมนะครับ 896 796 876 69 89 76 97 และ 99 นะครับของอาจารย์แซม ฐานพัฒน์นะครับ